เดนมาร์กเจอกับสกอตแลนด์ พอพูดถึงคู่นี้หลายคนก็คงจะฟันธงไปแล้วใช่ไหมครับว่าเดนมาร์กในบ้านตัวเองเนี่ยโอ้โหยังไงก็ชนะใสๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เพราะถ้าเราลองไปส่องข้อมูลลึกๆดูเนี่ยมันมีเรื่องที่น่าสนใจซ่อนอยู่ และมันก็บอกเราว่าเฮ้ยเกมนี้อาจจะไม่ง่ายเหมือนที่คิดก็ได้นะ อ่ะ นี่แหละครับ ประเด็นแรกที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจขึ้นมาทันที คือฝั่งเดนมาร์กเนี่ยสถิติในบ้านของเขานี่โคตรโหดเลยนะ ชนะ 10 จาก 11 เกมล่าสุด แต่พอลองสลับไปดูสถิติที่เคยเจอกันมาทั้งหมด อ้าว กลายเป็นว่าสกอตแลนด์ดูดีกว่าซะงั้น มันเหมือนกับว่าเรากำลังดูข้อมูลจากคนละโลกเลยใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้คำถามคือ อ้าว แล้วเราจะไปทางไหนดีล่ะ จะเชื่อฟอร์มในบ้านที่แบบร้อนแรงสุดๆของเดนมาร์ก หรือจะเชื่อประวัติศาสตร์ที่บอกว่าสกอตแลนด์น่ะแจ๋งกว่า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบด้วยกัน ไปเจาะข้อมูลให้มันลึกกว่านี้อีก โอเค งั้นเรามาเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนเลย ที่เขาพูดกันว่าการไปเล่นที่พาร์เคนสเตเดียมของเดนมาร์กเนี่ย มันเหมือนฝันร้ายของทีมเยือน มันจริงแค่ไหนกันนะ โอ้โห ตัวเลขพวกนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะครับ คือมันไม่ใช่แค่ว่าเดนมาร์กชนะนะ แต่มันบอกว่าพวกเขาครองเกมได้อยู่หมัดเลยต่างหาก ลองคิดภาพตามนะครับ ชนะ 5 นัดรวดในรอบคัดเลือกบอลโลกที่บ้านตัวเอง แล้วที่พีคกว่านั้นคือ 6 นัดหลังสุดเนี่ยเก็บคลีนชีตไปได้ตั้ง 5 นัด คือเกมรับนี่มันเหนียวชนิดที่ว่าหาทางเจาะแทบไม่เจอเลยจริง ๆ แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าเรื่องมันง่ายๆ แค่นี้เราก็คงต้องมานั่งคุยกันให้เสียเวลาใช่ไหมล่ะครับ พลิกกลับมาดูที่ฝั่งสกอตแลนด์กันบ้างดีกว่า เพราะพวกเขาก็มีทีเด็ดซ่อนอยู่เหมือนกันนะ พร้อมจะมาป่วนเจ้าบ้านเต็มที่เลย ก็อย่างที่เราเห็นกันไปตอนแรกเลยครับว่า ประวัติศาสตร์มันฟ้องอยู่ว่าสกอตแลนด์เนี่ยเขาไม่ได้เกรงกลัวเดนมาร์กเลยนะ เหมือนกับว่ารู้วิธีเล่นด้วย รู้วิธีที่จะเอาชนะ และตรงนี้เนี่ยแหละที่ทำให้แมตช์นี้น่าติดตามขึ้นมาอีกเป็นกองเลย แล้วทีเด็ดของสกอตแลนด์ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันคำตอบง่ายมากเลยครับ อยู่ที่แผงมิดฟิลด์นี่แหละ บอกเลยว่าระดับโลกของจริง มีทั้งสกอตแม็กทอมิเน่ที่ฟอร์มดีจนมีชื่อเข้าชิงบัลลงดอร์อ่ะคิดดู จอห์นแม็กกิน นี่ก็ม้าพลังสูงวิ่งไม่มีหมด แล้วก็บิลลี่กิลมอร์ที่เทคนิคแบบสุดยอดมาก 3 คนนี้แหละครับ คือเครื่องยนต์คือหัวใจของทีมเลย เอาละตอนนี้เราเห็นจุดแข็งของแต่ละทีมกันไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ข้อมูลชิ้นต่อไปนี่แหละครับ ที่ผมอยากจะบอกว่ามันคือตัวแปรสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย เป็นข้อมูลที่พอเรารู้ปุ๊บ ภาพของเกมนี้มันจะเปลี่ยนไปเลย ใช่เลยครับ ใช้คำว่าหายนะก็ไม่เกินจริงเลยนะ เพราะมันมีข่าวร้ายเกี่ยวกับผู้เล่นของสกอตแลนด์ที่แบบ โอ้โห ส่งผลกระทบกับทีมหนักมากๆ แล้วไอ้เรื่องนี้เนี่ยแหละครับ ที่อาจจะเป็นตัวตัดสินผลแพ้ชนะของเกมนี้ไปเลย
คนแรกเลยที่ทีมต้องขาดไปก็คือคีเรนเทียนี่ครับ คนนี้คือกองหลังตัวหลักที่เก่งมาก เล่นได้หลายตำแหน่งด้วย พอไม่มีเขาอยู่ในสนามเนี่ย มันเหมือนมีรูโหว่เบ้อเริ่มเลยครับในแผงหลังของสกอตแลนด์
แล้วที่หนักไปกว่านั้นอีกคือ ยังไม่พอ พวกเขายังต้องเสียแอนโทนี ราลสตัน ซึ่งเป็นแบ็คขวาตัวจริงไปอีกคน คือการที่ต้องขาดกองหลังตัวสำคัญไปพร้อมกัน 2 คนแบบนี้ มันคือวิกฤตของจริงเลยครับ ปฏิเสธไม่ได้เลย
แล้วตรงนี้แหละครับที่จิ๊กซอว์ทุกชิ้นมันมาต่อกัน มันเกิดสิ่งที่เรียกว่าความเสียเปรียบเชิงแท็กติกขึ้นมา ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือสไตล์การเล่นเกมรุกของเดนมาร์กเนี่ยดันเป็นสไตล์ที่เหมือนเกิดมาเพื่อโจมตีจุดอ่อนของแนวรับสกอตแลนด์ที่กำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ พอดีเป๊ะเลย
พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาวางเรียงกัน ทั้งเรื่องความแข็งแกร่งในบ้านของเดนมาร์ก แดนกลางที่ยอดเยี่ยมของสกอตแลนด์ แล้วก็มาเจอกับวิกฤตในแผงหลังของทีมเยือน ภาพสุดท้ายของเกมนี้มันก็เลย เริ่มจะชัดขึ้นมาแล้วล่ะครับ
ลองนึกภาพการเจอกันในสนามจริงดูนะครับ โอเค แดนกลางเนี่ยอาจจะสู้กันสนุกเลยแหละ หรือสกอตแลนด์อาจจะดูดีกว่านิดๆด้วยซ้ำแต่จุดตัดสินเกมมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับ มันอยู่ที่การดวลกันระหว่างเกมรุกของเดนมาร์กที่มีฮอยลุนนำทัพ กับแนวรับของสกอตแลนด์ที่ไม่มีตัวหลัก นี่แหละครับ คือจุดที่มันเสียเปรียบกันแบบสุดๆ ในเกมนี้
เพราะฉะนั้นแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยครับบทสรุปที่มันดูจะลงตัวและมีเหตุผลมากที่สุดก็คือ เดนมาร์กน่าจะปิดเกมนี้ไปได้ด้วยสกอร์ 2-0
แล้วที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นอีกนะครับ คือไอ้สกอร์นี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเดาสุ่มๆนะ แต่เหมือนเป็นการย้อนรอยประวัติศาสตร์เลย เพราะว่าเมื่อปี 2021 ที่เจอกันในสนามแห่งนี้ ผลก็จบลงที่ 2-0 เหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ
แต่ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วนี่มันคือโลกของฟุตบอล โลกที่ข้อมูลและสถิติต่างๆ มันก็เป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะทุกอย่างมันตัดสินกันจริง ๆ แค่ใน 90 นาทีในสนาม ซึ่งมันก็พาเรากลับมาสู่คำถามที่ว่า หรือบางทีสถิติทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันก็อาจจะมีไว้ให้ทำลายก็ได้ ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ